สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์สร้างสรรค์ธุรกิจกับเศรษฐกิจ BCG ค่ะ Bio Circular Green หรือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจองค์รวม ทั้งเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ พอดแคสต์นี้นะคะจะช่วยจุดประกายความคิดและต่อยอดไอเดียสร้างสรรค์การทำธุรกิจให้กับผู้ที่สนใจ โดยผู้ประกอบการตัวจริงค่ะ สำหรับขยะที่เรามีในทุกๆบ้านนี่นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องการกำจัดไป และบางทีเนี่ยอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นมลพิษมลภาวะ แต่สำหรับผู้ประกอบการรายนี้นำขยะเหล่านี้มาทำให้เกิดมูลค่า โดยผ่านการใส่ในถังหมักขยะอินทรีย์ที่เรียกว่า Green Cone ค่ะ รายละเอียดของถังหมักขยะอินทรีย์เป็นอย่างไร และต่อยอดธุรกิจแบบไหนนั้น ไปพูดคุยกับคุณจ๊อก คุณศิรวุฒิขวัญรัก เจ้าของเพจสวนหลังบ้าน Backyard Gardening ค่ะ วันนี้ยินดีที่ได้พบกับคุณจ๊อกนะคะ เห็นว่าถังหมักขยะอินทรีย์
ครับผมได้
เป็นสินค้าที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญเลย มันคืออะไรอยากจะให้เล่าให้ฟังก่อนค่ะ
ถังกำจัดขยะเศษอาหารในบ้านของผมเนี่ยจริงๆถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเขาจะเรียกว่า Green Cone นะครับ
Green Cone
Green ที่แปลว่าสีเขียว Cone ที่แปลว่ากรวยครับหน้าที่ของมันก็คือทำหน้าที่กำจัดขยะเศษอาหารในบ้านอย่างถูกวิธีครับผมจะช่วยในการ ลดปัญหาขยะเศษอาหารขยะเปียกขยะสดนะครับไม่ให้ต้องออกไปทิ้งนอกบ้านครับ
แล้วมันเกิดประโยชน์เกิดข้อดีกับใครบ้างคะ
ถ้าเป็นบ้านที่ทำกับข้าวอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าขยะจากวัตถุดิบจากในครัวเนี่ยที่เป็นขยะเนี่ยแทบจะครึ่งหนึ่งของขยะทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าขยะส่วนนี้ไม่ถูกทิ้งนอกบ้านเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลง กับถังขยะหน้าบ้านเราแน่ๆคือมัน
ส่งกลิ่นแน่ๆด้วย
ใช่ มันกลิ่นตรงนั้นจะหายไปปริมาณขยะจะหายไปขยะตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกจัดเก็บไปตามระบบอาจจะเป็นของกทมหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้การจัดการขยะมันง่ายขึ้นครับเมื่อไม่มีขยะเปียกออกไป
แต่ถ้าเราได้ใช้ถังหมักขยะอินทรีย์หรือกรีนโคนเนี่ย
ครับ
มันก็จะดีต่อพืชผลการเกษตรหรือต้นไม้ใบหญ้าที่ด้วยใช่ไหมคะที่เราปลูกด้วย
เรียกว่าเป็นผลพลอยได้แล้วกันเพราะว่า ขยะที่เรากำจัดเนี่ยสุดท้ายมันจะค่อยๆย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้รอบๆ
มันเกิดอะไรขึ้นมันมีเหตุการณ์อะไรถึงทำให้คุณจ๊อกเนี่ยได้ไปคิดค้นหรือได้ไปทำถังหมักนี้ขึ้นมา
ความสนใจส่วนตัวคือเรื่องการปลูกผักไว้กินเองผักสวนครัวไว้กินเองในบ้านนะครับ ก็เลยทำเพจขึ้นมา คือผมปลูกเป็นปกติอยู่แล้วเพื่อเล่าเรื่องการใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือนที่ปลูกผักกินเองก็จะปลูกผักเป็นแบบพื้นที่จำกัดผมทำเพจขึ้นมาเพื่อแนะนำว่าเรามีพื้นที่จำกัดเราก็สามารถปลูกผักสวนครัวกินเองได้พอ
ค่ะ
เราทำเรื่องการปลูกผักเนี่ยเราก็รู้ว่าขยะพวกขยะเศษอาหารเนี่ยหรือว่าวัตถุดิบที่เหลือทิ้งจากการทำอาหารเนี่ยพวกนี้มันทำเป็นปุ๋ยได้ผมก็เริ่มคิดว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถเอาไอ้เศษที่จะต้องออกไปทิ้งพวกนี้มาทำเป็นปุ๋ยเพื่อเอาไว้ปลูกผักก็มันก็มีหลายรูปจริงๆมันมีหลายรูปแบบนะครับ
เช่นยังไงบ้างคะ
แบบ หมักปุ๋ยในตะกร้า
อ่า
หรือว่าจะเป็น มีกล่องหมักปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับก็มาเจอตัว concept ของ Green Cone ตัวนี้ครับ concept ที่เขา ออกแบบมาเนี่ยก็คือเพื่อให้กระบวนการย่อยสลายในถังเนี่ยมัน เกิดกระบวนการย่อยที่ไม่ส่งกลิ่นเหม็น นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ส่วน ตัวปุ๋ยที่ได้เนี่ย ก็จะถูกดูดซึมเข้าไปในดินที่อยู่รอบๆเพราะฉะนั้นมันจะต่างกับการทำปุ๋ยหมักที่เราทำในภาชนะ
อืม
แล้วทำเสร็จแล้วเราเอาปุ๋ยออกไปใช้นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยมีหน้าที่แค่เหมือนมันคือถังสำหรับทิ้งขยะเศษอาหารแล้วขยะนั้นจะถูกย่อยสลาย
ค่ะ
ที่ผมสนใจเพราะว่าถ้าผมอยู่คอนโดเนี่ยพื้นที่มันจำกัด
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะต้องมีปุ๋ยคอกมีดินมีอะไรเยอะเพื่อเก็บไว้สำหรับการหมักเนี่ยมันก็อาจจะแบบลำบากใช่ไม่สะดวก
ไม่สะดวกอืม
option ของการมีถังสักอย่างหนึ่งที่เราทำหน้าที่ทิ้งเฉยๆเนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า
ค่ะ
แล้วรอบๆของถังตรงเนี้ยเราก็ปลูกผักแบบที่เราปลูกอยู่เราก็ได้ปุ๋ยจากตรงนั้นครับใช่
อืม แต่ถ้าหากอยู่บนคอนโดมันทำงานยังไงอะคะ
คือเราก็ พยายามคิดว่าถ้าเราไม่มีพื้นดิน ถ้างั้นเราก็ทำแปลงจากภาชนะอื่นๆก็ได้ ซึ่งณตอนนี้ที่ ผมทำอยู่ในคอนโดเนี่ยจะเป็นถุงสำหรับปลูกต้นไม้นะครับอันนี้จะมีขายอยู่แล้วล่ะในไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วก็เราเอาถัง Green Cone เนี่ยฝังไว้ในถุงตรงนั้นที่มีดินรอบๆแล้วเราก็ปลูกต้นไม้รอบๆตรงนั้นครับก็จะ
ซึ่งมันก็ใช้ได้ผลดี
ใช้ได้ผลดีครับ
เรียกว่าจากจุดประกายเล็กๆนะคะที่อยากจะกำจัดขยะให้มันดีที่สุดไม่ทิ้งเป็นมลภาวะมากที่สุดกลายเป็น
ครับ
สินค้ากลายเป็นธุรกิจขึ้นมาได้
ต้องบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะขายด้วยซ้ำทีแรกเพราะว่า
เออ
เราทำตรงนี้เพื่อใช้เองถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากเราทำเพจที่จะแนะนำเกี่ยวกับการปลูกหรือการกำจัดขยะอะไรพวกนี้ครับผมก็รีวิววิธีทำไว้ในเพจนะครับว่ามันสามารถทำเองได้นะอุปกรณ์ผมก็อธิบายหมดเลยใช้อุปกรณ์แบบไหนแบบไหนแบบไหนเอามาตัดเจาะยังไงประกอบกันใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทำให้ดูแชร์ภาพไม่เห็นเลย
ใช่ครับแล้วก็แนะนำว่าลองไปทำที่บ้านลองใช้ดู
มีคนสนใจเยอะไหมคะ
มีคนสนใจถามว่าขายไหม
<laughs> คือเจตนาเราอยากจะแชร์ให้ทุกคนเนี่ยได้ไอเดียไปทำเอาเองแต่ปรากฏว่ากลับมาสนใจอยากจะขอซื้อกับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่างั้นก็ลองขายดูครับตอนจริงๆจุดเริ่มแรกๆก็คือขายกับคนรู้จักที่เป็นเพื่อนกันที่ติดตามเพจผมอยู่นี่แหละครับ
อ๋อ
ก็โอเคแล้วก็ ถ้าเราคิดว่าเราจะขายแล้วก็โอเค ราคาต้นทุนเท่านี้เท่านี้
อ่า
บวกกำไรบวกค่าแรงนิดหน่อยโอเคขายเท่านี้รับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ่า
ก็เลย เริ่มขายตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นในเชิงของธุรกิจเราเนี่ย
ครับ
เริ่มยังไงอ่ะไปศึกษาหาข้อมูลที่ไหนยังไงบ้างคะ
อย่างแรกต้องสนใจก่อน
ค่ะมีใจก่อน
เป็น ต้องมีใจใช่เพราะว่าการหาข้อมูลก็เริ่มจากค้นหาว่า
อืม
มันมีวิธีไหนที่เขาใช้กันบ้าง
อ่า
วิธีไหนที่เหมาะกับเรา
ค่ะ
จริงๆวิธีการอื่นๆยังมีอีกหลากหลายนะครับแต่ว่า เนื่องจากเริ่มจากผมจะต้องใช้เองผมก็ต้องหาว่าวิธีการไหนมันเหมาะกับเรา แล้วก็ลองทำใช้เอง
ค่ะ
ใช้จนมั่นใจว่ามันดีนะแล้วเราสามารถทำให้คนอื่นใช้ด้วยได้หรือเปล่า
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์มันคืออะไรหาจากที่ไหน
ถังตัวนี้มันถ้ามองจริงๆมันเหมือนแบบอุปกรณ์ DIY มากเลยครับก็จะเป็นแบบเหมือนถังน้ำตะกร้าพลาสติกกับถังน้ำพลาสติกประมาณทั้งหมด3ชิ้นเนี่ยเอามาประกอบกันก็คือเอามาตัดเจาะให้ได้รูปทรงที่เราตามคอนเซ็ปต์ของ Green Cone เนี่ยแล้วก็ประกอบกัน
ค่ะ ไม่ต้องลองผิดลองถูกเลยเหรอคะ
ก็อาจจะมีเรื่องเทคนิคในการตัดในการเจาะยังไงประกอบยังไงให้พอไปใช้งานจริงเนี่ย แล้วจริงมันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแหละครับเช่นมีช่องที่มีมันอาจจะมีแมลงเข้าไปได้ง่ายหรือว่าอาจจะมีเศษดินหล่นเข้าไปในถังได้ง่ายเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะมีเทคนิคการปรับวิธีการทำยังไงให้มันแก้ปัญหาตรงนั้นระหว่างทางแต่มันก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้เป็นแบบคือฟังก์ชันหลักเนี่ยมันใช้ได้แน่นอนอยู่แล้วหลังจากที่ลองครั้งแรก
อืม ค่ะ อ่า ท้ายที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นสินค้าถังหมักขยะอินทรีย์แล้วก็มีคนซื้อมากมายเลย
ครับ
ขายใครบ้างคะ
จุดเริ่มต้นจริงๆผมลองโยนคอนเทนต์ง่ายๆที่จะเขียนลงในเพจนะครับเป็นแบบอย่างที่บอกครับวิธีการทำถังตัวนี้วิธีการใช้ประโยชน์ของมันเนี่ยปรากฏว่ามีคนสนใจเยอะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นคอนเทนต์ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ง่ายที่คนจะสนใจอยู่แล้วแล้วก็แชร์คอนเทนต์ของผมพอมีคนแชร์ปุ๊บเนี่ยมันก็มีคนรู้จักมากขึ้นแต่ว่าคอนเทนต์หลักเนี่ยจะเป็นการเหมือนให้ความรู้แล้วก็แชร์วิธีทำ
ค่ะ อ่า
ก็เลยได้ลูกค้าจากการแชร์
ตอนเริ่มต้นอ่ะขายดีไหมคะผลตอบรับเป็นยังไงแล้วปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
4-5 เดือนแรกเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกครับขายเดือนละ3ใบ5ใบแล้วพอคอนเทนต์มันถูกแชร์ไปมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมีเริ่มคนที่แบบมาไลค์เพจใหม่ๆมาแชร์โพสต์ของเราไปแล้วก็เริ่มมีคนแบบเหมือน สั่งซื้อมากขึ้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมองว่าถ้างั้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มทำสต็อก
อ่า
ไว้ ด้วยก็
ค่ะ
ค่อยๆขยับแบบนี้ครับ
ในมุมมองของคุณจ๊อกในฐานะผู้ประกอบการละกัน
ครับ
มองโอกาสของถังหมักขยะอินทรีย์มันจะเติบโตได้แค่ไหนคะ
ถ้านับเฉพาะถังตัวนี้เลยเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดของกลุ่มลูกค้าที่จะใช้งานมันเหมือนกันพอผมทำเรื่องนี้ผมก็จะได้เหมือนได้ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาขยะเศษอาหารเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยทำให้รู้ว่า
อืม
Product ของผมเนี่ยมันอาจจะ relate กับคนที่ สนใจด้านเรื่องการปลูกต้นไม้ประมาณหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่าคนจำนวนมากไม่ได้สนใจด้านการปลูกต้นไม้ขนาดนั้นเขาอาจจะสนใจเรื่องกำจัดขยะเศษอาหารก็จริงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องปุ๋ยหมักไม่ได้สนใจเรื่องปลูกต้นไม้จริงๆตัว Product เนี่ยอาจจะไม่ได้โตไปมากกว่านี้แต่ Product อื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาสตอนนี้เนี่ยผมกำลังสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อตอบโจทย์คนที่รักโลกอยากกำจัดขยะเศษอาหารแต่ฉันไม่ได้อยากปลูกต้นไม้ฉันไม่ได้อยากทำปุ๋ย
ค่ะ
คือหาวิธีจัดการขยะทำยังไงก็ได้ให้สะดวก
อ๋อ ดังนั้นแล้วค่ะในฐานะที่คุณจ๊อกเองก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วกันเป็นผู้ประกอบการที่เริ่มต้นธุรกิจกลุ่มนี้มามีคำแนะนำยังไงให้กับคนที่สนใจในธุรกิจพลังงานสะอาดหรือว่าผลิตภัณฑ์สีเขียวบ้างคะ
ครับ ถ้าสนใจด้าน ธุรกิจเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องอินด้านนี้ก่อน
ต้องอิน
ใช่เพราะว่ามันก็ค่อนข้าง เฉพาะทางเฉพาะกลุ่ม แล้วก็ ถ้าไม่ได้สนใจไม่ได้รักที่จะช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ย มันจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องทำขนาดนั้น คือถ้าเริ่มจากเราสนใจเรารักเราอินกับมันเนี่ย
ค่ะ
เราจะขายง่ายไม่ว่าจะสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่ที่เราจะหยิบมาเราจะขายง่ายว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้ถึงน่าใช้
อ่ะ อืม
ทำไมตัวนี้ถึงน่าทำถ้ามองแค่ว่าเฮ้ยมันน่าจะขายได้
อ่า
แค่นั้นนะไม่พออย่างน้อยคุณ
คือถ้ามองในเชิงธุรกิจเนี่ย
ใช่
พักก่อนเลย
ครับ
แต่ต้องใช้มันด้วย
ต้องเริ่มจาก อย่างน้อยเราต้องใช้เองแล้วเราต้องชื่นชอบที่จะใช้มันปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันกว้างมากเลย
มันหลายเรื่อง
ใช่แล้วก็ความสนใจด้านสิ่งแวดล้อมมันก็หลายเรื่องคือสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็สามารถเอามาทำได้แล้วถ้าเราสนใจและเราใส่ใจกับมันจริงๆแล้วเรา พยายามหา อาจจะเป็นสินค้าหรือ service อะไรที่ เริ่มจากตอบโจทย์ตัวเราเองก่อน
ค่ะ
แล้วเราทำกับมันจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆในปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับอาจจะ
อืม
เราสนใจเรื่องการแยกขยะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องพลังงานสะอาดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แปลว่าอย่างแรกให้เราอินจริงๆก่อน
ใช่ไม่ว่าจะ
เรื่องไหนด้านใดก็ตามค่ะ
จุดไหนก็แล้วแต่ใช่ครับ แล้วค่อยมามองว่ามันมีโอกาสที่จะ ทำเป็นธุรกิจได้หรือเปล่า
ฝากกำลังใจหน่อยไหมคะถึงคนที่รักโลกอ่ะพยายามที่จะดูแลโลกด้วยอ่ะรวมถึงคนที่กำลังที่จะทำธุรกิจด้วย
ขอให้พยายามทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไม่ลำบากจนเกินไปไม่ว่าจะการแยกขยะการดูแลสิ่งแวดล้อมการปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้ามันลำบากในการใช้ชีวิตเนี่ยคุณจะทำได้แป๊บเดียวแล้วก็มันจะไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง
ส่วนในเชิงของธุรกิจล่ะคะว่าธุรกิจในกลุ่มพลังงานสีเขียวแบบนี้พลังงานสะอาดแบบนี้มันจะเติบโตได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่ามันยังมีโอกาสอีกเยอะนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง มองหา โจทย์ ที่มันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ แล้วบางที Product หรือ Service เนี่ยมันจะเป็นแค่สิ่งเล็กๆนะครับแต่ถ้ามันไปตอบโจทย์ ที่เป็นปัญหาของคนได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นธุรกิจได้
วันนี้ถือว่าคุณจ๊อกได้มาจุดประกายไอเดียนะคะได้มาเป็นอีกหนึ่งโมเดลตัวอย่างของผู้ประกอบการที่เริ่มต้นธุรกิจง่ายๆจากการที่ใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
แล้วเล็งเห็นถึงปัญหาแล้วก็หาสินค้ามาตอบโจทย์นะคะ กลายเป็นธุรกิจที่น่าสนใจและน่าจับตามองค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณจ๊อกมากๆนะคะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณครับ